เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของยี่ห้อ PROEL เลย และเป็นคลาส เอ บี เพื่อที่เราสามารถใช้ Amplifier ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Amplifier เห็นเพื่อนๆถามกันมาว่า Amplifier คืออะไร วันนี้เบิร์ดก็จะมาบอกว่า Amplifier เนี่ยคือเครื่องขยายเสียงเอาไว้สำหรับขับลำโพงนะครับ แล้วมันมีกี่ประเภท มีทั้งหมดด้วยกัน สอง ประเภทด้วยกัน เป็นแบบลายร้อยโวลต์ และเป็นแบบ แปด โอห์ม หรือว่าเป็นพวก low impedance อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ แล้วมันใช้งานต่างกันยังไงล่ะ ก็อย่างที่เราต้องดูเลยก็คือว่าเราจะใช้กับลำโพงแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ลำโพงแบบลายร้อยโวลต์ เราก็ควรเลือก Amplifier ที่เป็นแบบลายร้อยโวลต์ ส่วนถ้าเกิดจะใช้แบบลำโพงที่เป็นแบบ low impedance หรือพวก แปด โอห์ม สี่ โอห์ม อะไรพวกนี้ เราก็ควรเลือก Amplifier ที่เป็นแบบ low impedance หรือ แปด โอห์ม สี่ โอห์ม ตามรูปแบบของลำโพงไว้นะครับ ใช้งานต่างกันยังไงก็อย่างที่บอกนะฮะว่ารูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกใช้ลำโพงติดตั้งแบบไหน จะถ้าเป็น outdoor หรือเสียงประกาศเสียงตามสายเนี่ยก็เป็นแบบหลายร้อยโวลต์ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกห้องประชุมที่ต้องการเสียงดีๆหน่อยก็ใช้เป็นแบบ low impedance ไปนะครับ แล้ว Amplifier เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาใช้ร่วมกันได้ไหม ใช้งานแบบลำโพงที่ แทนกันได้ไหมอะไรเงี้ยบอกเลยว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าลำโพงแบบไหนควรที่จะเลือกใช้ Amplifier ให้ถูกต้องกับลำโพงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ Amplifier หรือลำโพงได้ หรือไม่มันอาจจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยของ Amplifier เนี่ยสั้นลงนะครับ เราก็จะมาพูดถึง Amplifier ที่เป็นแบบโอห์มกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของยี่ห้อ PROEL เลย คือรุ่น เอช พี เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีขนาดกำลังขับอยู่ที่ หกร้อย วัตต์ แบบ สอง ช่องอยู่ที่ สอง โอห์มด้วยกัน และเป็นคลาส เอ บี นะครับ และมี Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ ซึ่งเป็น range ที่ cover หูคนเราที่จะได้ยินเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวเครื่องกันนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยจะเป็นสวิตช์เปิดปิด power ไฟแสดงสถานะ on ไฟแสดงสถานะ power ไฟแสดงสถานะ protect ไฟแสดงสถานะ limit ไฟแสดงสถานะ signal ไฟแสดงการต่อแบบ bridge ไฟแสดงการต่อแบบ parallel และนอกจากนั้นยังมีปุ่มปรับระดับเสียงแยกช่อง หนึ่ง และช่อง สอง นะครับ ถัดมาที่เราเห็นนี้จะเป็นตะแกรงด้านหน้าตัวเครื่อง จะเป็นตะแกรงดักจับฝุ่น ซึ่งจะมีฟิลเตอร์คอยดักจับฝุ่นเพื่อป้องกันฝุ่นไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่อง และเราสามารถถอดออกได้ โดยที่ต้องถอดตะแกรงนี้ออกก่อนนะครับ และยังมีหูจับช่วยให้เราเคลื่อนย้ายได้สะดวก พร้อมปีกสำหรับติดตั้งเข้ากับตู้ rack ขนาดมาตรฐาน สิบเก้า นิ้ว ส่วนด้านหลังตัวเครื่องก็จะเป็นช่องต่อ Input Output และสวิตช์ปรับโหมดต่างๆ เริ่มจากช่องเสียบ Power ถัดมาก็จะเป็นช่องต่อ Output สำหรับต่อไปยังลำโพง ซึ่งจะใช้ connector แบบ Speakon และนี่จะเป็นช่องต่อแบบ Bridge ซึ่งต่อแบบ Bridge ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แจ้งสถานะด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ และช่องนี้เป็นช่องระบายความร้อนเพื่อให้ Amplifier ที่เราใช้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ปรับ gain ที่เลือกได้ระหว่าง สามสิบสอง ดี บี หรือ สามสิบห้า ดี บี ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด แอล พี เอ็น ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองความถี่ต่ำได้ดียิ่งขึ้น ให้เสียงที่แน่นและได้ Dynamic Range ที่กว้างขึ้น ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดได้ สาม โหมด คือ โหมด Bridge โหมด Parallel และโหมด Stereo สุดท้ายก็จะมีช่องต่อ Input ที่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ Balance ก็จะเป็นขั้วต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ และ หกจุดสาม มิลแจ็ค หรือจะเป็นแบบ Unbalance ที่เป็นแบบ อาร์ ซี เอ ที่สำคัญเลยนะครับ PROEL HPX หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ใช้ Switching Mode Power Supply ซึ่งทำให้ Amplifier เนี่ยมีน้ำหนักเบามากเลย เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ ยกง่ายมากเลยครับ นอกจาก HPX หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับ ก็ยังมี HPX สองพันสี่ HPX สองพันแปด HPX สี่พันหก HPX หกพัน และ HPX แปดพัน ครับ สุดท้ายนี้นะครับ เบิร์ตขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยว่า ควรที่จะเลือกใช้ Amplifier ให้เหมาะสมกับประเภทของงานและลำโพงนะครับ เพื่อที่เราสามารถใช้ Amplifier ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะให้ออกแบบระบบเสียง ระบบภาพ ระบบเสียงประกาศนะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท VAN INTERTARDE ตามข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้เบิร์ตนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ